ครับวันนี้เรามากินร้านป้าเอื้องป้าอิ้งครับ อาหารท่านสสเสร็จแล้ว ครับที่บ้านนั้นแล้วก็นี่มากินมื้อเที่ยงนะครับ หลังจากที่ไปถวายโลกันมา
เห็นไหมต้องตัวใหญ่เห็นไหมพี่นัทเจ้าตัวเล็กทำไม
ปูมาอย่างนี้เออเนี่ยอืมนี่เนี่ยปู
โอ้ ย
อืมกินเลยมาอีกนี่กุ้งมาแล้ว โอ้โห
มามามา
กุ้งลายเสือ
อืม
นี่ปูมาอีกแล้วโอ้โหนี่
อืม เอามาถ่ายรวมถ่าย
กินให้สะใจเลย
เฮ้ยนั่นมันเออนั่นมัน
รวม เออ
เอายกมาแต่ต้นพอไปเที่ยวไหนนะกว่าจะเก็บของกว่าอะไรไปเสร็จ
อืม อืม
พาถ่ายรูปไงตอนนี้หัวหน้าไปบอกเออ มันก็เดินถ่ายมันเราก็เคนสองอัน
นี่มาแล้วครับปูเราโอ้โหเป็นไงลองกินดูเดี๋ยวลองกินดู นี่เราไม่ต้องกินใหญ่กินแค่นี้
อืมอร่อยอร่อย
อืมดูเออแสดงว่าอันนี้อันเล็กก็ดิ นี่ตัวเล็กมั้ง
เออเห็นไหมงานใหญ่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
อร่อยกว่า
อืม อือหือ หวานมากครับ
หวานนะสุดยอด
ร้านป้าเอื้องป้าอิงนะ ใครมากินก็ได้ปราณบุรีอ่ะ เรานะ เนี่ยนะนะนะ อร่อยโอเคมาตามสวัสดีครับนี่กุ้งลายเสือกุ้งลายเสืออืมเดี๋ยวเราจะกิน เดี๋ยวใช้คนแกะก่อนเอาแกะได้โย
มาเลย ดูดิ
ใช้คนแกะก่อน เพราะมือผมถือโทรศัพท์อยู่มันได้ไม่ได้แกะมาลองชิมดูนะคุณจะได้รู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนแต่ปูเนี่ยมันกินเลยเพราะเขาแกะมาแล้วดูดิเขาแกะมาแล้วนะ อิสลามก็กินได้นะเพราะว่าเป็นฮาลาลฮาลาลฮาลาล
แต่ปูอย่างเดียวถ้าเขาแกะให้พี่ไม่ชอบแกะ ปูถ้าไม่ได้แกะมาก็ต้องแกะ
อืม
งานดีมากเลย
ขาหันเลย
แกะให้ คือถ้าแกะห้าสิบบาท
ฮะ
โอเค
ถ้าแกะห้าสิบบาท
ดูกุ้งมา พี่โยแกะถูกปะเนี่ยแกะเออ
อืม
เมียผมแกะช้านะมันเลยนั่นไปหลายนาทีไม่เป็นไรกินปูให้ดูก่อนเนี่ยปูกล้าม อ่ะแกะให้น้ำเออเออดีมาก สุดยอดน้ำจิ้มมันไม่จิ้มเลยครับ จิ้มนิดหน่อย อืม อืม น้ำจิ้มสุดยอด เดี๋ยวซื้อกลับได้ป่ะ อร่อยไหมน้ำจิ้มอ่ะ
อร่อย
เนี่ยดูกุ้ง น้ำจิ้มสุดยอดครับอืม อืม อืม ป้าเอื้องป้าอิงนะใครมาปานอย่าลืม